สวัสดีนะคะท่านผู้ชม FC แฟนช่องของละออง channel ทุกท่านนะคะ ค่ะวันนี้แอดก็มาอยู่ที่กระท่อมละสังขารบ้านรุนนะคะ ท่านผู้ชมคะ ก็จะมาตามตัวเลข สูตรคำนวณของลุงหมายนะคะ ท่านผู้ชมคะก็ วันนี้ก็จะตามให้นะคะ ก่อนอื่นแอดก็ขอฝากช่องละออง channel ไว้กับท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำงานด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดช็อตเด็ดๆนะคะ ก็ตรงจุดนี้นะคะ ท่านผู้ชมคะเป็น รูปปั้นหลวงปู่นะคะ ท่านผู้ชมคะก็พิทัศน์บอกว่าจะ สร้างหลังคาให้กับหลวงปู่นะคะ ท่านผู้ชมคะแต่ว่าตอนนี้ก็ยังขาดงบประมาณนะคะ FC ท่านใดอยากจะร่วมบุญก็เชิญได้นะคะ ท่านผู้ชมคะพิทัศน์ก็ให้หมายเลข โทรศัพท์ไว้แล้วนะคะ ท่านผู้ชมถ้าอยากจะร่วมบุญยังไงก็โทรติดต่อพิทัศน์ได้นะคะ ท่านผู้ชมคะ ก็ยังขาดงบประมาณเหลือเยอะค่ะท่านผู้ชม รูปปั้นหลวงปู่นะคะ ก็จะทำหลังคาให้หลวงปู่นะคะ ท่านผู้ชมคะ เดี๋ยวแอดจะพาท่านผู้ชมมาชมใกล้ๆนะคะ ก็บริเวณ รูปหลวงปู่ก็จะประดับไปด้วยไก่ชนนะคะ ท่านผู้ชม เนี่ยนะคะ เดี๋ยวแอดจะ แดดร้อนมากค่ะท่านผู้ชม ให้ท่านผู้ชมได้ ชม หลวงปู่แบบใกล้ๆนะคะ เดี๋ยวตามแอดไปหา ลุงหมายพร้อมกันเลยนะคะ นี่นะคะท่านผู้ชมคะเดี๋ยวแอดจะพาท่านผู้ชมไปพูดคุยกับลุงหมายนะคะสำหรับตัวเลขสูตรคำนวณนะคะ ลุงหมายก็มาถึงที่ วัดบ้านรุนแล้วนะคะ ท่านผู้ชมกระท่อมละสังขารนะคะ
ของหลวงปู่สวง
ค่ะ สวัสดีค่ะลุงหมาย
ครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมทั้งหลายครับ
ค่ะ ค่ะเป็นยังไงบ้างคะโชคดีไหมคะงวดที่ผ่านมา
ได้นิดหน่อยครับ
อ๋อได้นิดหน่อยเนาะ
ครับ
อ๋อค่ะ พอดี FC เขารอคอยตัวเลขสูตรคำนวณเยอะมากค่ะพี่
พอดีเลยครับ
ค่ะก็ ให้แอดตามตัวเลขให้ค่ะ
นัดตั้งแต่วันที่8พอดีที่8ติดธุระ
อ๋อติดธุระเนาะ
เลื่อนมา
ก็เลยมาวันที่10วันนี้
วันที่10ก็ยังไม่ช้านะครับ
อ๋อจะยังเหลือเวลาอีก5-6 วันเนาะพี่เนาะ
ยังหลายวัน
งวดนี้ได้มาหรือยังคะพี่
ได้มาแล้วครับนี่เลขคำนวณ
ค่ะ
ครับก็ขอแสดงความดีใจกับคนที่ถูกนะครับงวดที่แล้ว
อ๋อ
ก็ คนที่ไม่ถูกก็เสียใจด้วยนะ
งวดนี้เอาใหม่เนาะลุงไม้เนาะ
งวดนี้แก้ตัวใหม่
งวดนี้แก้มือใหม่
แต่ว่าแก้ตัวจะถูกหรือเปล่าก็คอยดู
จ้ะต้องรอลุ้นกันค่ะ
ก็ดูไปก่อนนะครับ ถ้าชอบก็ซื้อถ้าไม่ชอบก็ปล่อยไป
ใช่ค่ะพี่เนาะ
ครับ ก็ว่าเป็นเลขสูตรคำนวณของ
อ๋อ
อาจารย์นี้แม่นมาก
อ๋อค่ะ
เข้ามา5 งวด6 งวดนี้แล้ว
เข้ามาห้างวดติดเนาะ
ที่เราติดตาม ครับ แต่มันเข้ามาบ่อยแล้ว แต่ว่ามันเราไม่ค่อยได้ติดตามเราติดตามมา
อ๋อ ไม่เคยได้ลง YouTube เนาะเพราะว่าเพิ่
ครับ 4 5 งวด6 งวดงวดที่6นี้
งลงงวดที่ผ่านมางวดแรกเนาะที่ว่าลง
ครับ
YouTube เนาะพี่เนาะ
ครับผมครับผม
แต่ว่าแต่ก่อนก็ถูกมาหลายงวดติดแต่ว่าไม่เคยได้นำเสนอให้กับ
ครับ
FC ทุกท่านได้รับชมเนาะ
ครับผม
งวดนี้ก็เป็นงวดที่สองในการ เอาลง YouTube ให้กับ FC ทุกท่านได้รับชมเนาะพี่เนาะแต่ว่าถูกมา5-6
ครับครับ
งวดแล้วเนาะ
ครับ5-6 งวด6 งวดนี้ครับ
จ้า งวดนี้ก็ตามต่อเนาะพี่เนาะ
ครับตามต่อ
ค่ะมีตัวไหนบ้างคะ
ก็ฝากไปทางละออง Channel นะครับในการติดตามนะครับ
ค่ะ
ถ้าติดตาม แล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้แกด้วย
ค่ะพี่
<laughs> ไม่ต้องโทรมาถามผม
<laughs> จ้าจะได้มีกำลังใจในการทำงานเนาะ
จะได้มีกำลังใจกดไลค์กดแชร์ให้แกด้วย
จ้า ค่ะ
ถ้าตัวไหนไม่ชอบก็ปล่อยไป ตัวไหนชอบก็ลองซื้อดูนะครับนี่มันก็มีสูตรคำนวณของอาจารย์เขาให้มาแล้วงวดนี้ก็ให้มา
ก็จะ อ๋อ จ้า
6 ตัวครับ6 ตัว งวดที่แล้วให้10
อ๋อ
ตัว
อ๋องวดนี้ให้น้อยกว่าเนาะพี่จ้า
นะครับ ให้น้อยกว่า แต่มี3 ตัวติดมาด้วยนะครับสำรอง 3 ตัวด้วย
อ๋อจ้า
ถ้าชอบก็ซื้อ
ใช่เนาะพี่เนาะ
ครับ
อ๋อ
แต่ตัวมีตัวเด่นๆก็คือตัวที่ผมชอบนะครับ มันมีตัว 98 89 ครับ
9889เนาะ
ครับ กลับด้วยนะครับ
ค่ะ
และจะตัวสำรอง ผมจะชอบตัวสำรองนะครับ ตัวสำรองคือ
อ๋อ
96 69
ค่ะพี่
ชอบมันมักออกตัวสำรองนั่นแหละ
อ๋อส่วนมากจะออกตัวสำรองเนาะ
<laughs> ครับผม งวดที่แล้วไม่ได้เกรง79
จ้า
73เลย มันออก
เนาะ
73 เฉยๆเลย
จ้า งวดที่แล้วแอดก็ไม่ได้ซื้อเลยพี่
ก็นั่นแหละ ก็อยากฝากท่านผู้ชมนะครับให้
จ้า
พิจารณาดูดีๆ
ค่ะพี่
ว่า ตัวไหนควรตัวไหนไม่ควร ก็ลองซื้อดู
คือ จะชอบก็ซื้อไม่ชอบก็ผ่านเนาะ
ครับ
ค่ะเดี๋ยวแอดจะให้ FC ทางบ้านดูใกล้ๆนะคะสำหรับ
ดูใกล้ๆเลยครับ
ตัวเลขสูตรคำนวณของอาจารย์ลุงหมายนะคะท่านผู้ชมก็ให้มาแล้วนะคะ ก็มี9มี1มี3มี8มี6มี0นะคะก็ให้มา6ตัวเนาะ
ครับ6ตัวในบริเวณนี้นะครับ
ค่ะ
เพราะว่า
แล้วก็
บริเวณนี้ก็ให้จับคู่เอาเอง
ให้จับคู่เอาเองเนาะว่าจะชอบตัวไหน
ครับแต่อาจารย์เขาจับมาให้แล้วคือคู่นี้
อ๋ออาจารย์จับคู่ให้แล้ว
ถ้าเรามั่นใจเราจับเอาใหม่ก็ได้ เพราะว่ามันมีในช่องนี้แหละ
ค่ะ
เราไปจับในนี้
ก็ตัวที่อาจารย์จับคู่ให้มี98
ครับ
61 06แล้วก็97แล้วก็72แล้วก็57นะคะ ตัวรองจะมี66กับ96เนาะ
ครับ
มีกี่หาง1 2 3 4 5 6
มี6 ครับ
7หางค่ะพี่
7 หาง
มี7หางค่ะงวดก่อนให้10หางเนาะ
ครับ อันนี้ 8 อันนี้6เนาะอันนี้8ตัวสำรองบวกกับตัวสำรองเป็น8ตัว
งวดนี้จะน้อยกว่า อันนี้ 6 ค่ะมี8หาง
ครับ
มี6 7 8โอ้มี8หางค่ะ
แต่ ลองมันแทรกมาตัวนี้ลองแทรกมาก็เราก็
อ๋อ
อย่าใส่เยอะเราในวงกลมนี้เนี่ย
ค่ะ ก็
ว่าตัวเด่นๆ ผมชอบตัวนี้ครับ มันถูกกับความฝันผมก็เลยคือชอบ
อ๋อ ก็เลยชอบโดยส่วนตัวเนาะ
เดี๋ยวจะเล่าความฝันให้ฟัง
อ๋อ ค่ะ
แล้วคือวันนั้นที่จะไปเอาหวยในฝันเห็นพอดีฝันเห็นอาจารย์ที่
อ๋อ
ที่เขาคำนวณเลขนั่นแหละ
ค่ะ ฝันเห็นอาจารย์คำนวณเลข
ครับ
ค่ะ
คำนวณเลขแล้วพาเขาไปเอาเลขในรูบึ้ง
อ๋อ ค่ะ
พอดีไปถึงรูบึ้งมันมีเอาเลขไปใส่แล้วรูบึ้งมันคาบเลขออกมา
อ๋อ ในความฝันใช่ไหมคะ
ครับ ความฝัน
อ๋อ ค่ะ
อันนี้มันคาบเลข 8 กับเลข 9 มา
โอ้ สงสัย
ผมก็เลยบอกว่า เอ๊ะ บึ้งกะบานแล้ว
ใช่เนาะ
<laughs> บึ้งกะบานแล้วสงสัยจะถูกพอดีผมเอามือไปจับ
อ๋อ
ทำไมไม่เอาออกมาสามตัว ทำไมออกมาสองตัว ผมว่าอย่างนี้ มันไม่กัดผมนะ
จ้ะ
พออาจารย์ไปจับมันกัดมืออาจารย์
อ๋อ
ไม่รู้ว่าฝันแบบไหนแบบนั้น
จ้ะ
มันจะเข้าไหมหวยงวดนี้
แอดคิดว่าน่าจะเข้าค่ะพี่เนาะ
ครับ ผมคิดว่าเข้าแน่ๆ ผมคิดแน่ๆ ถ้าผมฟันธงไป ผมอยากฟันตัวเดียว
ฟันตัวไหนคะ
คือ 89
89 98
ฟันตัวเดียว
อ๋อ
เป็นฟันธงคือตัวเดียว
อาจารย์ พี่ลุงหมายก็ฟันธงให้แล้วนะคะ ท่านผู้ชม 89 98 นะคะ
ตัวเดียวนะครับ
ตัวที่ชอบที่สุดเนาะ
ครับ
โดยส่วนตัวเนาะ
ครับ แต่ผมเคยฟันธงมาถูกแล้วนะ 19 ตัวเดียว ผมเคยถูกนะตัวเดียว
ค่ะ จ้ะ
แต่งวดนี้ผมฟันธงคือ 19 มันบวกกับความฝันด้วย แต่มันมาตรงกับเลขคำนวณ
อ๋อ ค่ะ ฟันธง 98 89 เนาะ
ครับ
จ้ะ
ครับ สุดท้ายก็คงจะฝากท่านผู้ชมของละออง Channel
ค่ะ ละออง Channel
ก็กดไลค์กดแชร์แกด้วย
ค่ะ จะได้
ถ้าถูกแล้วก็ถ้าเป็นคนโชคดีก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้แกแล้วก็อย่าลืมนะครับ ไม่ต้องคิดถึงผม ให้หมั่นทำบุญตักบาตร
อ๋อ
ทำบุญตักบาตร
ไม่ FC ถ้าได้โชคกับใครก็จะ FC ช่องละออง Channel ก็เป็นคนใจดีใจบุญค่ะ ก็
ครับ ก็หมั่นทำบุญไป สร้างอานิสงส์ตัวเอง
อ๋อ
หลวงปู่สวงบอกว่า ออยเตียนเมียนบาน
อ๋อ ออยเตียนเมียนบาน
ให้ทานแล้วรวย
อ๋อ ให้ทานแล้วรวย
นั่นแหละ พยายามให้ทานแล้วมันจะมีอานิสงส์ตัวเอง
ได้โชคแล้วให้ทำบุญเนาะ
ครับ ให้โชค แล้วมีใครมีจิตศรัทธาที่ถูก สมมติว่าถูก
อ๋อ ค่ะ
ก็นี่ช่วยมุงหลังคาหลวงปู่ด้วย หลวงปู่สวง
อ๋อ ใช่ค่ะเนาะ
ก็จะทำร่มให้หลวงปู่สวงครับ
จ้า
ในเร็วๆ นี้ก็คืองบประมาณไม่ค่อยมี
ค่ะ
ก็งบประมาณขาด
ก็อยากจะบอกบุญไปยัง FC เนาะ
บอกบุญไปยัง FC ทั้งหลาย
ค่ะ เผื่อว่าช่วยทำบุญเนาะ
ครับ สมมุติว่าถูกนะครับ
ใช่ค่ะ
ถ้าไม่ถูกก็ช่วยบุญก็ได้ ก็แล้วแต่นะ ถ้าไม่ถูกก็อย่าว่ากันนะครับ
จ้ะ
ผมก็ให้หมดแล้ว
ค่ะ ผิดถูกก็อย่าว่ากันเนาะ
ครับ
จ้ะ เดี๋ยวแอดจะให้ท่านผู้ชมดูตัวเลขชัดๆ อีกรอบนะคะ
เอาอีกรอบครับ
ก็สองตัวจะมี 98 แล้วก็ 61 06 97 72 แล้วก็ 57 นะคะ ตัวรองจะมี 66 กับ 96 นะคะ สำหรับสามตัวบนมี 861 978 แล้วก็ 806 ถ้าท่านผู้ชมท่านใดชอบก็ซื้อ ไม่ชอบก็ผ่านนะคะ ท่านผู้ชมคะ ให้เลือกซื้อตัวที่เราชอบนะคะ ไม่ใช่ให้ซื้อทุกตัวเนาะ
ครับ
ลุงเนาะ
ซื้อทุกตัวก็ได้ถ้ามีทุนหน่อย
ไม่ไหวค่ะอาจารย์
<laughs> ถ้าจะฟันธงตัวเดียวก็คือ 89
จ้ะ ให้เลือกซื้อตัวที่เราชอบนะคะ ท่านผู้ชมคะ ชอบตัวไหนก็รีบหาซื้อไว้เลยนะคะ ท่านผู้ชมคะ เพราะว่าสูตรของอาจารย์ลุงหมายก็แม่นมากนะคะ เข้ามาห้าหกงวดติดแล้วนะคะ ท่านผู้ชม ไม่เคยพลาดเนาะ
ครับผม ไม่เคยพลาด
ห้าหกงวดติดแล้วไม่เคยพลาดค่ะ ท่านผู้ชมคะ ก็งวดที่ผ่านมาที่แอดนำเสนอก็เข้า 73 เต็มๆ นะคะ ท่านผู้ชม เลขล่างเนาะ
ครับเลขล่าง
ส่วนมาก
ส่วนมากมันออกเลขล่าง
ส่วนมากจะเข้าเลขล่าง งวดใช่ไหมคะ
มันมีงวดครั้งก่อนนู้นมันออกข้างล่างข้างบนเลย
อ๋อ ออกทั้งล่างทั้งบนเลย
ครับ ถูกทั้งเลขท้ายลอตเตอรี่อีก
จ้ะ
ครับ มันถูกสามอย่างเลยงวดก่อน
ค่ะ วันนี้ลุงหมายก็ฟันธงให้แล้วนะคะ ท่านผู้ชม
ผมอยากฟันธงตัวเดียวก็คือถูกก็คือถูก ผมอยาก
เนาะ
ซื้อตัวเดียว 89
ค่ะ 89 ครับ 98 กลับด้วยค่ะ
ครับ
เนาะ
89 98
เดี๋ยวจะเสียใจ เดี๋ยวจะตับแตก จ้ะ ก็ให้ท่านผู้ชมพิจารณาดูนะคะ สำหรับสูตรคำนวณของอาจารย์ลุงหมายนะคะ ถูกมาตลอดนะคะ ท่านผู้ชมคะ งวดนี้ก็ถูกอีกเนาะ ลุงหมายเนาะ
ครับ ถ้าถูกอีกก็
ค่ะ
ก็ดีใจด้วยครับ
จ้า
แฟนของละออง Channel
FC ทางช่องเนาะ
ครับ
ขอให้ FC แฟนช่องของละออง Channel ถูกหวยร่ำรวยไปกับ
ก็ขอให้หลวงปู่ช่วย
สูตรอาจารย์เนาะ
หลวงปู่เอ้ยช่วยลูกด้วยให้หลวงปู่ช่วยให้
ค่ะ ค่ะ ให้พร FC หน่อยค่ะ
หวยมันเข้า
ให้พร FC หน่อย
ครับ ค่ะ ก็ขออวยพรให้ FC ก็ได้แฟนคลับเยอะๆ
ค่ะ
เออ ถ้าถูกแล้วก็ให้กดไลค์กดแชร์ให้
ให้มีคนติดตาม จ้า
แกเยอะๆครับ เพราะว่าแกก็จะได้อานิสงส์จากหลวงปู่สวงของเรานี่แหละ
จ้า ก็จะได้ร่วมทำบุญด้วยกันเนาะ
ครับ
จะช่วยสร้างหลังคาให้กับหลวงปู่เนาะ
ครับ ผมก็จะช่วยสร้างหลังคาให้หลวงปู่
แอดก็จะร่วมด้วยค่ะ ร่วมบุญด้วย
คือได้น้อยเราก็ช่วยน้อย เราก็ทำไป
อ๋อ
ได้บุญ ค่ะ สร้างอานิสงส์เรา
จ้า
เราจะมีโอกาสได้ถูกหวย
จ้า
เรื่อยๆ มีบุญ
ก็ FC ใจดีค่ะ
ครับ
ถ้าได้โชคเดี๋ยวก็มีสินน้ำใจตามมาค่ะ จ้า
ขอบคุณครับ
ค่ะ
ก็อย่าลืมนะครับ
จ้า
จะเอาเบอร์โทรอีกไหม
อ๋อ เบอร์โทรได้แล้วค่ะอาจารย์ค่ะ
เออ
งวดนี้แอดก็ขอให้ลุงหมายโชคดีอีกนะคะ ลุงหมายค่ะ ก็ขอให้ลุงหมายกับ FC แฟนช่องถูกหวยร่ำรวยไปด้วยกันนะคะ ลุงหมาย
ก็ให้แฟนคลับนั่นแหละ แฟนคลับถูกด้วยกัน
ก็ขอให้โชคดีทุกท่านนะคะ ขอบพระคุณลุงหมายมากนะคะ ที่แบ่งปันโชคลาภให้กับ FC นะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ ให้โชคดีนะครับ
ค่ะ